ก็คือผ่าตัดเล็กอ่ะ คนก็จะมองว่า งงว่าผ่าตัดเล็กอ่ะเราแบบออกจากโรงพยาบาลไปเลยอ่ะ อันเนี้ยคุณจะเคลมในวงเงินผู้ป่วยนอกได้ไหม หรือ คุณเคลมในวงเงินผู้ป่วยในได้ครูบอกเลยว่าผ่าตัดเล็กอ่ะสมัยนี้นะของประกันสมัยนี้ยิ่งพวกเหมาจ่ายอ่ะ ถ้าคุณนอนเกิน6 ชั่วโมงอ่ะ มันจะเคลมในวงเงินผู้ป่วยในรังสีบำบัดล้างไตอะไรพวกเนี้ย ถ้าเป็นประกันเหมาจ่ายสมัยเนี้ย เป็นผู้ป่วยนอกก็จริง แต่เขาตีเป็นวงเงินผู้ป่วยในหมดเลยนะคะ ถ้าคุณมีงบนะ ถ้าคุณมีงบคือมีเงินน่ะ ที่สามารถทำได้อะครูเชียร์เป็นแบบเหมาจ่าย ปัญหาจะน้อย ครูเรียกเป็นเหมาจ่ายกับล็อกวงเงิน ล็อกวงเงินคือทุกสิ่งทุกอย่างล็อกหมดเลย เช่นค่าห้องค่ายาเนี่ยเขาเรียกว่าล็อกวงเงิน พวกเนี้ยปัญหาเยอะ เพราะว่ามันต้องมานั่งเทียบว่าประกันที่คุณทำอะเท่าไหร่ ค่ารักษาเท่าไหร่ มีส่วนต่างเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดคุณทำเป็นเหมาจ่ายอ่ะ มันจะล็อกบางค่าเอง เช่น ค่าห้อง ค่าผู้ป่วยนอกอะไรเงี้ย นอกนั้นนะมันจะเป็นวงเงิน lump sum เช่น ปีหนึ่งได้5 ล้าน ปีหนึ่งได้10 ล้านอะไรเงี้ย พอมันเป็นวงเงิน lump sum อ่ะ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ย เรามีวงเงินรักษา ต่อปีเท่าไหร่ แล้วมันก็จะประมาณค่าใช้จ่ายได้
หากคุณไม่อยากพลาด Mindset และความรู้ดีๆ ฝากติดตามครูพิชชาด้วยนะคะ